คุณหมอหนูจะหาตัวเองเจอได้ไง ว่าจะใช้ชีวิตทำอะไรต่อไปเพื่ออะไร นี่เป็นโจทย์ร่วมยุคสมัยเลยนะครับ ที่คน จำนวนมาก ไม่รู้จะ เลือกทำอะไรนะครับ สังคมมันซับซ้อนขึ้น ตัวเลือกก็ซับซ้อนขึ้นนะครับ แต่ก่อนมันไม่ได้ซับซ้อนแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่ยังหาตัวเองไม่เจอเนี่ย มันมีหลักง่ายๆครับหนึ่งก็คือถ้าคุณหาตัวเองไม่เจอ แล้วคุณจำเป็นต้องเลี้ยงชีพ ทำอะไรก็ได้ที่เลี้ยงชีพได้นะครับ สองก็คือสิ่งอะไรก็ได้ที่เลี้ยงชีพได้ถ้ามีตัวเลือก ให้ทำสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณจะอยู่กับมันได้ดีที่สุด เช่นอาจจะเป็นไลฟ์สไตล์ที่เกี่ยวข้องอย่างน้อยคุณไม่อดนอน ไม่ต้องทำงานเป็นกะนะครับ หรือว่ามันตรงกับสิ่งที่คุณรู้สึกว่าอาจจะใช่ตัวคุณก็ได้นะครับ หรือว่ามันอาจจะเป็นตัวที่คุณเห็นอนาคตได้ดีกว่า ทำไปก่อนครับ การค้นหาตัวเองไม่ต้องให้เจอแล้วค่อยไปทำงาน เราทำไปค้นไปแล้วก็เปลี่ยนงานได้เมื่อเราเจอตัวเองได้ดีขึ้นนะครับ ด้วยวิธีคิดเช่นนี้ก็หวังว่า คุณจะเลี้ยงชีพได้ก่อนนะครับทีนี้ถ้าคุณเลี้ยงชีพได้แล้วเริ่มนิ่งเนี่ย คุณต้องจัดเวลาส่วนหนึ่งไปหาตัวเองครับ หาตัวเองก็มีรายละเอียดที่ผมเคยพูดไว้ในไลฟ์อื่นนะครับ เราลงรายละเอียดมากในหลักสูตร Career Destiny นะครับ แต่ปีนี้ผมยังไม่ได้มีแผนจะจัดสอนนะครับ ตั้งใจว่าจะทำเป็นวิดีโอคอร์สออนไลน์ที่ดูด้วยตัวเอง เพราะว่าคิดว่าเนื้อพอจะจัดเป็นแบบนั้นได้นะครับ แต่หลักง่ายๆคือคุณค้นดูว่าคุณทำอะไรได้ดี ทำอะไรแล้วมีความสุข ทำอะไรแล้วได้เงินนะครับ ทำอะไรแล้วรู้สึกว่ามันมีคุณค่ามีความหมาย อันนี้คือหลักอิกิไกที่คุณลองไปใช้ดูนะครับ